สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง The Auto Review วันนี้เรามีรีวิวที่พิเศษสุดๆสำหรับแฟนๆรถบ้านหรือคนที่หลงใหลในการเดินทางท่องเที่ยวแบบอิสระ เพราะเราจะพาไปดูรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานาน 2026 GMC Motorhome รถบ้านรุ่นใหม่ที่กลับมาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีอัจฉริยะและความสะดวกสบายระดับหรูในทุกตารางนิ้ว เราจะพาไปชมกันแบบละเอียดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาประเมินครับบอกเลยว่าคันนี้อาจทำให้คุณอยากเปลี่ยนชีวิตมาอยู่บนถนนเลยก็ได้ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนครับ เมื่อมองครั้งแรก 2026 GMC Motorhome ให้ความรู้สึกว่า นี่แหละ การกลับมาของตำนานที่แท้จริง ตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจาก GMC Motorhome รุ่นคลาสสิกในยุค 70s แต่ถูกปรับใหม่หมดให้เข้ากับยุคอนาคต เส้นสายตัวถังดูเรียบโฉบเฉี่ยว และมีความล้ำสมัยแบบรถ EV สมัยใหม่ ด้านหน้าเป็นกระจัง GMC แบบใหม่พร้อมไฟหน้า LED เต็มระบบที่บางเฉียบและต่อเนื่องกันทั้งแนว ดูเหมือนตาของหุ่นยนต์พร้อมโลโก้ GMC เรืองแสงกลางกระจัง ด้านข้างของตัวรถเป็นทรงยาวแต่ใช้โครงสร้างอลูมิเนียมเบาเส้นสายดูสะอาดประตูเลื่อนเปิดอัตโนมัติพร้อมบันไดไฟฟ้าแบบพับเข้าออกได้เมื่อเปิดประตู หลังคามีแผงโซลาร์เซลล์ช่วยชาร์จแบตเตอรี่เสริมสำหรับระบบไฟฟ้าในห้องโดยสารได้ตลอดเวลา กระจกบานใหญ่รอบคันทำให้มุมมองกว้าง เวลาอยู่ข้างในรู้สึกโปร่งโล่งมากครับ ด้านท้ายของรถดีไซน์ไฟท้ายแบบ LED แนวยาวพร้อมกันชนท้ายที่ซ่อนช่องเก็บของและปลั๊กชาร์จพลังงาน ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงช่วยให้รูปลักษณ์ดูแข็งแรงและมั่นคง บวกกับสีตัวถัง 2 โทนที่ GMC ออกแบบเฉพาะเช่นสี Pearl Silver ตัด Jet Black หรือ Emerald Green ตัด Matte Grey ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ โดยรวมภายนอกของ 2026 GMC Motorhome ดูหรูแบบพรีเมียม แต่ยังคงกลิ่นอายความเป็นรถบ้านสไตล์อเมริกันแอดเวนเจอร์ไว้อย่างครบถ้วน ต่อกันที่ภายในครับ นี่คือจุดที่ GMC ตั้งใจมากที่สุดเพราะเขาต้องการให้มอเตอร์โฮมรุ่นนี้กลายเป็น บ้านจริง ๆ บนล้อ ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปคุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความหรูหราและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ห้องโดยสารภายในถูกตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้พื้นไม้ลามิเนตและไฟ ambient รอบห้องที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ มีหน้าต่างขนาดใหญ่รอบคันทำให้มองวิวธรรมชาติได้เต็มตา ห้องนั่งเล่นด้านหน้าเป็นแบบ L-shape โซฟาขนาดใหญ่สามารถปรับพับเป็นเตียงได้สำหรับ 2 คนส่วนด้านหลังจะเป็นเตียง king size พร้อมม่านกันแสงและช่องเก็บของซ่อนภายในผนัง มุมครัวถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดมีทั้งเตาไฟฟ้าอ่างล้างจานไมโครเวฟและตู้เย็นขนาดใหญ่เหนือเคาน์เตอร์ครัวมีตู้เก็บของพร้อมไฟอัตโนมัติ และระบบจัดการพลังงานที่เชื่อมต่อกับจอควบคุมหลักในรถ ห้องน้ำก็ไม่แพ้โรงแรมเลยครับมีฝักบัวแบบแรงดันสูงอ่างล้างหน้า และสุขภัณฑ์ไฟฟ้าพร้อมเครื่องกรองอากาศระบบน้ำอุ่นน้ำเย็นครบชุด ส่วนห้องขับด้านหน้าดูแล้วเหมือน cockpit ของเครื่องบินเล็กเลยครับ มีจอสัมผัส dual screen ขนาด 15 นิ้วแสดงทั้งระบบนำทางกล้อง 360 องศา และข้อมูลพลังงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 ที่สามารถขับเองได้ในทางตรงหรือถนนโล่งๆเบาะคู่หน้าเป็นแบบ captain seat หมุนได้ทำให้เวลาจอดรถสามารถหมุนหันเข้าห้องนั่งเล่นได้เลยครับ ระบบเสียงโบสรอบคันรวมถึง Wi-Fi ในตัวและระบบควบคุมสภาพอากาศแยกโซน ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้คุณสามารถอยู่ได้หลายวันโดยไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าภายนอกเลยครับ ต่อไปคือสมรรถนะและการขับขี่ GMC Motorhome รุ่น 2026 ใช้แพลตฟอร์มไฟฟ้าเต็มระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่ All Wheel Drive กำลังรวมประมาณ 600 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดกว่า 800 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในประมาณ 5.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถบ้านขนาดใหญ่แบบนี้ แบตเตอรี่ขนาด 200 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งได้ประมาณ 550-600 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม และยังมีระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จไฟกลับระหว่างเบรกหรือขับลงทางลาด ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงอัตโนมัติ เพื่อให้เหมาะกับถนนในเมืองทางลาดชันหรือพื้นที่ขรุขระ GMC ยังติดตั้งระบบ Smart Drive AI ซึ่งช่วยให้การควบคุมรถขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่าย โดยจะช่วยปรับแรงดันลมยางน้ำหนักพวงมาลัยและการกระจายน้ำหนักอัตโนมัติในแต่ละสภาพถนน รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบ 360 องศา Camera Parking ที่แม่นยำมาก การขับขี่จริงให้ความรู้สึกมั่นคง แม้ตัวรถจะใหญ่แต่บังคับได้เบาพวงมาลัยตอบสนองดีและการเก็บเสียงในห้องโดยสารเงียบมาก เพราะไม่มีเสียงเครื่องยนต์สันดาป สำหรับการใช้งาน GMC ติดตั้งระบบ Solar Roof ที่สามารถชาร์จพลังงานได้ระหว่างจอดกลางแจ้ง เพิ่มระยะทางได้อีก 30-40 กิโลเมตรต่อวัน และระบบพลังงานสำรองที่สามารถต่อพ่วงเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกได้เหมือนบ้านจริง ๆ สรุปง่ายๆ คือ GMC Motorhome รุ่นนี้ให้ทั้งพลังและความเงียบในแบบรถไฟฟ้าที่มาพร้อมความหรูระดับเรือยอชต์บนถนนเลยครับ มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้ที่สุด คือราคา แม้ GMC ยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการสำหรับตลาดเอเชีย แต่จากข้อมูลของตลาดอเมริการาคาของ 2026 GMC Motorhome เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ US 285,000 ดอลลาร์ถึง 320,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราว 10-12 ล้านบาท โดยขึ้นอยู่กับออปชันและระบบพลังงานที่เลือกครับ ถ้านำเข้าในไทยแบบครบภาษีราคาคาดว่าจะพุ่งไปถึงราว 18-20 ล้านบาท แต่สำหรับนักสะสมหรือสายเดินทางมืออาชีพ ราคานี้ถือว่า สมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีวัสดุและความสะดวกสบายที่ได้รับเพราะถ้าเทียบกับรถบ้านยุโรปหรืออเมริกันแบรนด์อื่นๆ ในระดับเดียวกันราคาก็อยู่ในช่วงนี้เช่นกันครับ พูดถึงความคุ้มค่าสำหรับผม GMC Motorhome รุ่น 2026 คันนี้เหมาะกับคนที่รักการเดินทางจริง ๆ อยากมีบ้านบนล้อที่ครบเครื่องทันสมัย และไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานระบบไฟฟ้าทำให้การดูแลรักษาง่าย ประหยัดเชื้อเพลิง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถ้าคุณเป็นคนที่อยากออกไปสัมผัสธรรมชาติ แต่ยังอยากได้ความหรูหราเหมือนอยู่บ้าน นี่คือคำตอบที่ดีที่สุดในปี 2026 แน่นอนครับ สรุปโดยรวม 2026 GMC Motorhome คือการยกระดับแนวคิด บ้านบนล้อ ให้เข้าสู่ยุคใหม่ของรถพลังงานไฟฟ้า ดีไซน์ภายนอกล้ำยุคภายในเหมือนบ้านระดับ luxury ขับขี่ง่ายสมรรถนะสูงและราคาแม้จะพรีเมียมแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มมากครับ ใครที่ฝันอยากใช้ชีวิตเดินทาง ตื่นเช้าท่ามกลางวิวภูเขา หรือหลับใต้ท้องฟ้าดาวพร่าง GMC Motorhome รุ่นนี้จะพาคุณไปได้ทุกที่จริง ๆ ครับ ขอบคุณที่รับชมรีวิววันนี้จากช่อง The Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าคุณอยากให้เรารีวิวรถบ้านหรือ RV รุ่นไหนต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ